คือ คือจะบอกก่อนว่าอยากได้แบบไหน คืออยากได้สีเดิม สีที่เคยทำสีตอนที่ ตอนที่ประกาศเซมดีอะ อยากได้สีนั้น แล้วมันจะมีความแบบ คือตอนนั้นอะอยากได้ผมสีแบบแอชแอช สีประมาณนี้ สีแบบเทาๆหน่อยอะไรอย่างงี้ แบบขอเป็นน้ำตาลที่อมเทา ไม่เอาน้ำตาลอมแดง ไม่เอาน้ำตาลอมเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ชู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  <laughs> เมื่อกี้คือวิธีการเลอแบบเรียบร้อยแล้ว <laughs> หรือเราจะทำเลย <laughs> ไม่ได้เราต้องเรียนเต้นตอนทุ่มหนึ่ง เลอแบบน่ารักสุดๆอ๋อจริงๆนะทุกคนโมบายอะเลอแบบ ว้าวอย่างงี้ป่ะ <laughs> นี่เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้เรื่อง บอกเลยว่า สนั่น สนั่นแบบทั้งคอนโดเลยทั้งตึกเลย อยู่บ้านบ้านก็สนั่น อยู่หอหอก็สนั่น อยู่ห้างห้างก็สนั่น <laughs> ล้อเล่น คือวิธีการเลยของวันเนี่ย จะเป็นแบบ รัส <laughs> แล้วก็จะแบบ ไม่ให้ใครได้ยินเลย นอกจากจะสนิทแบบสนิทมากๆ คือหนูกับพี่เป้ก็สนิทกันประมาณแบบสี่ปีแล้วใช่ปะ เพิ่งจะมาเลยให้ฟังในปีที่สี่อะ คือต้องแบบเป็นคนที่ไว้ใจจริงๆ คืออาจจะไม่ต้องแบบสนิทกันนานก็ได้ แต่รู้สึกไว้ใจ ถ้าไว้ใจเมื่อไหร่ หรือแบบมันอยู่ด้วยกันจนแบบสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ต้องอายแล้วอะ ก็คือจะจะเรอให้ฟัง <laughs> ประมาณนั้น แล้วพี่เป้ก็ได้ฟัง พี่เป้พี่ผักก็ได้ฟังไปแล้วสองคน แล้วก็เด็กหอมีพี่แก้วพี่อะไรอย่างงี้ก็เคยได้ฟัง แต่ว่าเขาก็เราก็จะเรียนในสิ่ง เราก็จะทำในสิ่งที่บางคนชอบ คือเราก็จะแบบเลือกที่จะทำนิสัย <laughs> แล้วแตกต่างแต่ละคนไป อย่างแบบอย่างพี่เป้ก็คือจะสนิทมาก สนิทแบบเป็นเพื่อนกันเลยอะไรอย่างงี้ ก็จะสามารถทำได้แบบไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยคิดอะไรอย่างนั้น ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบพี่ๆโตๆหน่อยหรือแบบ พี่น้ำหนึ่ง พี่แก้วอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะมีความตกใจได้ เราก็เลยจะไม่ทำให้พี่เขาเห็น <laughs> อะไรประมาณนี้ แบบก็มีความแบบเส้น บางๆกันอยู่ เพราะว่าด้วยช่วงอายุด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพี่เป้มันสนิทแบบจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มก็เลยอย่างงี้ นะคะ <coughs> ฮะ รู้ได้ไงพี่เป้ชอบ พี่เป้ก็อาจจะไม่ชอบ แต่ว่าโมบายสบายใจในการทำให้พี่เป้เห็น <laughs> พี่เป้ก็จะเออ อืม อืม ประมาณนั้นแหละอะไรอย่างงี้ เออ คือไม่ได้เลอให้เขาฟังก็แค่เลอปกติเขาก็แค่ได้ยินเอง คือมันดังขนาดที่ทุกคนต้องได้ยินทุกคนประมาณนั้น เราข้ามเรื่องเลอเลอไป <laughs> นะคะ ใครเคยดูเดอะสกาที่แบบอยู่ดีมีเสียงลมขนาดประมาณนั้นเลย <laughs> ดังกว่านั้นด้วยแบบถ้าแข่งระดับประเทศก็คือติดหนึ่งในสิบอะ พูดเลย ไม่ให้ฟังหรอก เธอต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตฉัน เธอร้องไงนะ อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ในหัวใจ เออ ไปอีกไปอีก นะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> มีได้เราต้องมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ เดี๋ยวคนด่านะ เดี๋ยวรอก่อน รอแก๊สก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย ถ้าแก๊สปุ๊บจะแบบ จะเป็นตัวของตัวเองขั้นสุดเลย แล้วทุกคนก็ต้องแบบเรียกฉันว่าแบบ อะไรอย่างนี้ได้แล้ววะ <laughs> เพราะว่าจะสนิทกันขนาดนั้นเลย เคยตดใส่พี่เป้ปะ ไม่เคย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบหนักหนาสาหัสมากๆ คือต้องสนิทขั้นแบบเป็นครอบครัวเดียวกันถึงจะแบบกล้า แบบกล้ากล้าตดให้เพื่อน คือไม่กล้าตดให้เพื่อนเลยจริงๆ กู กูเพื่อนเหม็น <laughs> คือแบบไม่ได้เลย นี่คือเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้เลย ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ มันเป็นไม่ได้อ่ะ <laughs> นี่พวกคุณพาเซนเตอร์ของผมคุยเรื่องตดๆได้ไงกันครับ <laughs> ใน live ได้ไม่ถึง ไม่ได้ แค่นี้ฉันก็ดูไม่เป็นแบบสาวน้อยน่ารักอีกต่อไปแล้ว ขอเป็นผู้หญิงที่น่าทะนุถนอมหน่อยได้ไหม มันพูดตดตดอะไรบ้าบอที่สุดเลย ตดอะไรไม่เคยตดโอ้ใจเน่าแล้วนะนะ นั่นแหละทุกคน ประมาณนั้นเลย โมน่ารักเสมอค่ะ ฉันรู้ว่าเธอหลอกฉัน พี่ปันตดให้แฟนคลับฟังบ่อยจะตาย อันนั้นมันหนูเบเบ มันเบเบทุกคนมัน มันแบบเลออะไรอย่างเงี้ย เบเบ มันแบบ เรา เราเปลี่ยนคำว่าเลอเป็นอะไรดี ให้มันดูน่ารัก ไม่แบบเรอ อย่างงี้ อะไรดี เพอ ผายลมออกจากปาก <laughs> น่าเกลียดกว่าเดิม เบลอ เบลอ เอาเบลอ เอาเบลอ เอาเบลอแบบ เบลอ เบลอแบบเสียงแบบนี้นะ เธอเป็นหนังมหาสมุทรสีครามของฉัน โอ้โห รักอะไรขนาดนั้นนะคะ เหม็นความรักที่สุด เรียกเบลอ เรียกเบลอ ถ้า ถ้าเบอร์ ถ้าเบอร์ เบอร์คือเบอร์ เบอร์คือเบอร์ เบอร์คือไม่ชัด แต่ถ้าเป็นแบบเบลอ เบลอ เบลอ มันจะเป็นเบลอ มันจะเป็นเบลอ เอาแบบเบลอ แต่ออกเสียงเป็นบอใบไม้เป็นเบลอ เราจะคุยเรื่องนี้กันจริงๆหรอ เออ เราผ่านไปแล้วค่ะ เราผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด